ครับผมยังไงก็เข้ามาติดตามกันด้วยนะครับ ฝากติดตามช่อง MU9 กันด้วยนะครับ กดไว้เยอะๆ คอนเทนต์ดีๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ สนุกด้วย ฝากติดตามเยอะๆนะครับ ก่อนออกไปกดด้วยนะครับ
ครับ ฝากช่องพี่ไอซ์ด้วยนะ
ฝากช่องไอด้วยนะครับ
ครับ
อ่ะกด MU9 แล้วด้วย MU9 แล้วแวะไปดูช่องไอซ์สารวัตรด้วยนะครับ ยังไงฝากเอาไว้ด้วยทุกช่องเลย ขอบคุณครับ
ตามแบบดูจากข่าวก็โอ้โหสุดยอด ก็เลยวันนี้มี เมนูพิเศษมานำเสนอ เอามาให้กินแซ่บๆเพราะว่าผมเข้าไปดูวันนั้นที่ช่อง ลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ เป็นลุงพลนั่งกินเดี๋ยวตรง อร่อยไหม
อร่อยครับ
อร่อยครับอันนี้ก็ไม่รู้ว่าลุงพลจะอร่อยหรือเปล่านะเดี๋ยวจะให้ทายก่อนครับเป็นเมนูอาหารไม่รู้จะทายถูกหรือเปล่า
อุ้ยมันดิ้นแล้วเนี่ยครับ มัน
มันอยู่ในนี้คุณ
อ๋อหรือว่าหนักครับ
ถ้าเป็นอาหารที่ผมชอบก็ แจ่วบอง
จะบอก <laughs> แต่มันเป็นอาหารที่อยู่ในน้ำของอาหารทะเลครับ
อ๋อถ้าเป็นอาหารทะเล อาหารทะเล ชอบ
ครับ เฉลยเลยดีกว่ามั้ง ใกล้เคียงครับแต่ตัวนี้ไม่มีหนวดครับผมเปิดเลยครับผม ขออนุญาตเฉลยเลยนะครับ
ไม่มีหนวดเหรอหอยมั้ย
เฉลยเลยกัน
ปลาอินทรี
เอ้ย ไปซี
ปลาแซลมอนเดี๋ยวผมยกขึ้นมาเลยครับขออนุญาตยกมือนะ
ยกขึ้นมาเลยลุง
ครับผมเพราะว่าวันนั้นก็เห็นกินน้ำพริกวันนี้ก็เลยอยากนำเสนอเอาปลาแซลมอนไม่ชิมเลย
กิโลเนี่ย
ไม่แน่ใจครับผมต้องดู3 โล3 กิโลครับผม แล้วก็จะมีโชยุกับวาซาบิมาให้ด้วย
โอ้โห
ครับผม
ลุงพลกินได้ไหมเนี่ยเป็น
กินได้ไหมผมขออนุญาตแล่ให้ชิมได้ไหมครับมีเวลาครับ โอเคครับผมเดี๋ยวผมจัดการแล่ให้ชิมเลยนะครับผมโอเคขอบคุณครับเชิญลุงพลครับผม
ครับ
เรียบร้อยขอบคุณนะครับสำหรับปลา
ตรงเลยครับ
เคยกินแต่ปลาร้า
เป็นคนญี่ปุ่นครับ
ปลาแซลมอนกินกับปลา
มีทำครัวมาหน่อย ไปปลาแซลมอน
เดี๋ยวชิมปลาแซลมอนกันวันนี้ไหวไหมเหมือนจะแบบเหมือนร่างกายไม่ฟิตเลยนะ
ได้ครับ
ไปเลยเดี๋ยวผม
ถ้าเกิด